ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอย แล้วก็
ค่ะวิยาค่ะ พราวลวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณ
ค่ะ ค่ะ ทางบ้านบ้านทีวี รับชมเราได้สองช่องเลยนะคะ ช่อง เอ่อ พี เอส ไอ เจ็ดสิบสาม แล้วก็ พี เอส ไอ หนึ่งหนึ่งเจ็ด สองช่องเลย
เป็นรายการเพศศึกษา
ค่ะ
ที่เราพยายามที่จะเอาเรื่องโน้นเรื่องนี้เอามาคุยเพื่ออย่างน้อยก็เป็นสาระความรู้นะครับ
ค่ะ
ให้เป็นเป็นเป็นไม่ใช่ว่าจะมาพูดเรื่องทะลึ่งตึงตังหรืออะไร ถ้าคำว่าเพศศึกษาแล้วต้องเป็นทะลึ่งไม่ใช่ครับเราใช้ความเป็นจริงเข้ามาพูดกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะทุกวันนี้เราต้องยอมรับไหมครับ สาเหตุเพชฌฆาต
ค่ะ
ฆ่ากันตายนอกจาก
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุแล้ว
ค่ะ
ไอ้ความหึงความหวงความรักนี่
ชู้สาว
เรื่องชู้สาวเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดจากอะไรครับ
ค่ะ
มันเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ
อารมณ์ปะ
ทางเพศครับ
ค่ะ หึงหวงอะ
ใช่ไหม
ค่ะ
รักก็หวง
ค่ะ
ก็ห่วง
ค่ะ
ชิงรักหักสวาทกัน
หวงห่วงมันยังดีนะคุณอาแต่หึงเนี่ย
ทุกอย่าง ไอ้ห่วงก็เป็นเอ๊ะโทรศัพท์ยังไม่กลับบ้าน
ค่ะ
อ้าวไปอีกแล้วอีกเรื่องหนึ่งแล้วไอ้หึงก็ไปอีกเรื่องหนึ่งไอ้ห่วงก็ไปอีกเรื่องหนึ่งอะไรทุกอย่างถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยจริงๆเนี่ยธรรมชาติเนี่ยผิดพลาด
ค่ะ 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 ค่ะ
ธรรมชาติผิดพลาด
ยังไงคะ
มันให้ทุกอย่างมาแล้วมันไม่มีลิมิต
อ๋อ ไม่มีขอบเขต
ไม่มีขอบเขต
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยเริ่มตั้งแต่ไอ้มนุษย์พอให้มาสองคนเอาเอามาดามกับอีฟแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
นะให้มาผู้ชายกับผู้หญิง
ค่ะ
ธรรมชาติต้องการที่จะให้มนุษย์เนี่ย
อยู่เป็นคู่
ขยายเผ่าพันธุ์
ค่ะ
เมื่อให้ผู้ชายมาให้ผู้หญิงมา
ค่ะ
มันก็ สืบพันธุ์ขยายเผ่าพันธุ์กัน
ค่ะ
ทีนี้ แรกๆมันธรรมชาติก็คงจะไม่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 มีความละเอียดลึกซึ้งพอ
ค่ะค่ะ ยังยังเก็บรายละเอียดไม่หมด
เอ๊ะทำไม เออทำไมทำไม ทำไม การขยายเผ่าพันธุ์มันถึงช้านัก
ค่ะ
มันช้า
ค่ะ
มันเอ๊ะมองไปมองมา มนุษย์นี่มันไม่ค่อยขยัน
ค่ะ
สมัยก่อนนะไม่ค่อยขยัน
ห่วงแต่ทำมาหากินหาแต่ของกิน
เออไม่ค่อยขยัน พอท้องหิวต้องไปหาอะไรกินแต่ไออารมณ์ไอความรู้สึกเนี่ยมัน
ค่ะ
ธรรมชาติก็นึกไปนึกมา
บางทียังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเลยด้วยซ้ำ
ไอ้นี่ผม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 เป็นคนไอ้นั่นนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้ว ธรรมชาติก็มานึกขึ้นได้ก็ว่าโอ้
ลืมลืมลืมอันนี้ไป
มนุษย์เนี่ย ไอ้มนุษย์เนี่ยลืมนึกถึงความเป็นจริงว่ามนุษย์เนี่ยขี้เกียจ
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่ทำแล้วไม่มีประโยชน์
ค่ะ
ทำแล้วไม่ได้รางวัลไม่ได้ผลประโยชน์
ค่ะ
มนุษย์เขาไม่ทำมันหรอก
<chuckles>
อันนี้เรื่องจริง
เหมือนให้คุณผู้ชมทำงานนะทำงานแล้วแบบทำเฉยๆไม่ไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรทำไหมก็ไม่ทำ
มนุษย์ไม่ทำ เออ ทีนี้ทีนี้ธรรมชาติก็เริ่มรู้แล้วเอาละว่าเอาละว่าก็หยอดดิหยอดเลยธรรมชาติก็หยอดให้
ค่ะ
ความเสียวความมัน
ค่ะ
ความสุขความสนุกความซีซัดเฮฮาอะไร
ค่ะ ค่ะ
หยอดเข้าไป
ค่ะ
ทีนี้พอธรรมชาติหยอดเข้าไปปุ๊บ มนุษย์พอไปเจอไอ้ไอ้ไอ้ที่ธรรมชาติหยอดเข้ามาโอ้โหทั้งเสียวทั้งสุขทั้งสนุกทั้งอะไรต่าง
ค่ะ ค่ะ
ๆมันก็เลยเถิด
ค่ะ เพราะว่าธรรมชาติไม่ได้กำหนดฤดูผสมพันธุ์เหมือนเหมือนเหมือนแบบเป็นสัตว์เนี่ยนะคะคุณอา
ทีนี้ ทีนี้มนุษย์มนุษย์ก็
<chuckles> ได้ตลอดได้ตลอด
ยังไม่อยู่ละมนุษย์ยังไม่อยู่แล้วโอ้โหไอ้ติดใจแล้วไอ้ความเสียวความสุขอะไรเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย จนมาถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ
ความเสียวความสนุกความอะไรมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่
ค่ะ แต่มันมีความ create <chuckles>
โดยที่ ธรรมชาติไม่ให้ขอบเขตไว้มันก็ เบาเสียงอ่ะ
ค่ะ
เออเบาเบาคลื่นหน่อยนึงเบาอะไรหน่อยนึงให้มันเออว่าเออไปสักสอง
ค่ะ พอเปิดดังมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหูมันชาก็ดังขึ้นเรื่อย
อืมเนี่ย ธรรมชาติก็ให้ตรงนี้มา
ๆค่ะ
มนุษย์ตอนนี้ก็เลยบ้าคลั่ง
ค่ะ
เนี่ยบ้าคลั่งจริง
มีเพศที่สามมีเพศทางเลือกแล้วด้วย
ๆทั้งหึงทั้งหวง
ไม่มีขอบเขต ค่ะ
ทั้งโอ้ทุกอย่าง
ค่ะ
ต้องเอากันถึงขั้นชีวิตเลย
อืมเวลาสุดแถวโชคชัยสี่ที่แบบทอมเขาบอกทอมยิงผู้หญิงชาวลาวตาย
มัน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 
ยิงหึง
มันเกิดได้ ทุกเผ่าพันธุ์เนี่ย
ค่ะ
มันก็ฆ่ากันมันก็มันก็เกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ย
ค่ะ
เพียงแต่ว่าใครมีสติยังคิดไหมเท่านั้นเอง
อืม
จริงๆนะถ้าถ้ามีคู่เนี่ย ก็เสียวไปทั้งคืนก็ได้เสียวทุกคืนก็ได้
ค่ะ
ไม่เห็นมันจะต้องไปนั่นเลย
ค่ะ
ใช่ปะแต่ว่าคนเรามันมันมันไม่ใช่อย่างนั้น มัน มีใจ
ค่ะ
เป็นอื่นได้อีกสองใจอีกสามใจอีก
ค่ะ
ต้องการคนหนึ่งสองคนสามคนสี่คนมันขยายวงกว้างออกไป
ค่ะ แล้ว แล้วคนเราจะแบบเขาเรียกว่าหาทางรอดหรือว่าแบบ เอาตัวรอดจากจากเขาเรียกว่าอารมณ์หึงของของคู่ของเราเองได้ยังไงคะอามีวิธีไหมคะ
ไม่มี
อ่ะ
ไม่มี ไม่มี
คือแบบบางทีเราก็แบบเฮ้ยฉันก็รักเดียวใจเดียวฉันไม่เจ้าชู้ฉันไม่แบบ
ไม่มี
เกเรไม่อะไรเลยเธอก็เห็นเออแต่ทำไมยังหึงอยู่อะไรเงี้ย
ก็ระแวงไง ก็ระแวงไง เออฉันก็ระแวงไง
อืมก็แปลกเนาะ
เพราะเพราะฉะนั้นไอ้นี่มันเป็นมันเป็น มันเป็นธรรมชาติที่น่ากลัวจริงๆนะครับ
ค่ะ
ขับรถนี่ถ้าเราขับเร็วเร็วรถแรงเลยเรายังรู้สึกเฮ้ยน่ากลัวเว้ยเรายังชะลอได้เบาได้
เบาอะไรกว่า ค่ะ
แต่ไอ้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 เรื่องเพศเนี่ย มันมีแต่ความต้องการถี่ขึ้นสูงขึ้น
ค่ะ
บางคนเห็นไหมมีเมียคนหนึ่งไม่พอต้องเอาสองคนสองคนไม่พอเอาสามคนอีกมีเมียน้อยมีกิ๊กมีกั๊กมีเด็กมีอะไรเห็นไหมมันมันมันเพิ่มอัตราส่วนขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ บาง บางคนเขาบอกว่าอะไรนะเอ่อการการหึงหรือการที่เขาหึงเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาอ่ะแสดงออกทางความรักว่าแบบเออฉันรักเธอมากฉันก็เลยหึงมาก
แต่แต่อะไรทั้งหมดเลยเนี่ย
ไม่ต้องรักมากก็ได้ <laughs> กลัว
ผมบอกเลยว่าในในยุคปัจจุบันนี้ในยุคปัจจุบันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีเงินเรื่องมาก
หืม
ถ้าไม่มีเงินเรื่องน้อย
เลือกได้ไงพอมีเงินอะ
ก็ก็ใช่ไงว่ามีเงินมันก็เรื่องมากขึ้นไง
<laughs> เลือกได้เลือกได้
เลี้ยงเด็กได้เลี้ยงไปเที่ยวได้ไปอะไรได้ถ้าลองมีเงินจำกัดจำเกี่ยเนี่ยจะกินยังไม่พอเนี่ยคุณจะไปไหน
ค่ะ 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 ข้อจำเขาเรียกว่าข้อจำกัดมันอยู่ที่เงินกับเวลาคุณอา
มันมา ตอนตอนนี้เงินละตอนนี้เงินละ
อืม ค่ะ
ใช่ไหม บางคนก็ถึงบอกไงบอกว่า ความเป็นผู้ชาย
ค่ะ
สมัยก่อนนะรุ่นเอารุ่นรุ่นตั้งแต่เตี่ยเลยนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนนะมีกูมีแรงนะ
ค่ะ
แต่กูไม่มีเงิน
อืม <laughs> ค่ะ
เออสมัยก่อนนะ กูมีแรงแต่กูไม่มีเงินก็เลยไปไหนไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่พอ
พอแก่มาแล้วเนี่ย
แต่พอพอกูมีเงินปุ๊บเนี่ยแรงกูไม่มีแล้ว
ค่ะ <laughs> ไปไม่ก็ไปไม่ได้อยู่ดี
เออนี่ไง ก็ใช่ไง มัน
<laughs>
มัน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 แต่สมัยนี้การทำงานใช่ไหมการเงินหน้าที่การงานบางทีคนที่อายุยี่สามสิบมันมีเงินเป็นล้านแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งมีเงินมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีปัญหาในเรื่องนี้มากเท่านั้น
แต่สังเกตดูนะว่าแบบคนที่แบบมีฐานะหรือว่ามีอายุอ่ะที่แบบแบบถ้าแบบเป็นช่วงวัยรุ่นอ่ะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
จะเป็นคนเจ้าชู้นะถ้าแบบ
แน่นอนไม่ก็เงินมันเป็นตัวส่งไง
เออ ก็คือแบบถ้าสมมติคนที่แบบ ฐานะปกติไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่หรือฝืดๆเคืองๆอ่ะจะไม่ใช่คนเจ้าชู้นะเพราะไม่มีโอกาส
นี่นี่ นี่นี่คุยไปคุยมานี่คุยไปคุยมาเท่ากับไปไปไปยุให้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 ทางผู้หญิงว่า
<laughs> ระแวง
เออถ้าผัวมีเงินแล้วแม่งต้องระวังนะต้องอะไรนะอย่างนั้น
เก็บเลยค่ะคุณผู้หญิงเก็บได้เก็บ <laughs> จำกัดให้ดีเลยค่ะ
ใช่ไหม เนี่ย แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงครับ เอ้าอย่างผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
พอมีเงินปุ๊บเนี่ยเงินเดือนออกอะไรก็เปย์ด้วยแล้วก็ไปเที่ยวบริการก็ได้เพราะมันมีเงินเหลือ
เปย์สุด เปย์สุดซื้อใจซื้อได้ใช่
เห็นไหมก็นี่ไง
ค่ะ
แต่ผู้หญิงมีเงินเนี่ย มันก็
ส่วนมากก็จะสวยๆงาม
ไอ้สวยงามไม่ว่าเดี๋ยวกระเป๋าใบเป็นแสนมันซื้อนะ
ๆอ่าอันนั้นยังได้ของนะยังได้ของแล้วยังขายได้นะถึงจะแบบว่าขายได้ไม่ราคาไม่เต็มก็เถอะแต่ผู้ชายคือเปย์ให้ไปแล้วไม่ได้อะไรกลับคืนเลยนะ
เอ้ามันก็หวังไงอ่ามัน
<laughs>
คือเราคุยกันเนี่ยคุยกันแบบว่าคุยกันให้ให้ให้มันให้มันมีข้อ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 คิดเห็นอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ยุแยงให้ท่านต้องไปหวาดระแวงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อันที่เห็นเห็นอยู่อ่ะ <chuckles> ค่ะ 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 ค่ะ
แค่ว่าหากินให้มันให้มันสมบูรณ์ให้มีกินมีกินมีใช้ให้สมบูรณ์อยู่สบายเออแค่นั้นก็พอแล้วไอ้เรื่องเกินเลย
อยู่สบายไม่ฝืดเคืองก็โอเคแล้ว ค่ะ
ผู้หญิงก็ต้องทำใจนะ
ค่ะ
ผู้หญิงก็ต้องทำใจ นิสัยเอาสันดานเลยก็ได้ของผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
ความเจ้าชู้เนี่ย มัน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 ติดตัวมา
ค่ะ
ไม่พอแล้วครับ สำหรับ ที่จะหยุดอยู่กับที่
ค่ะ
ถ้ามีเงินอย่างเดียวเท่านั้น
อืมถ้าไม่มีเงินนะอยู่แน่นอนอยู่กับพี่ไปไหนไม่ได้
ไม่มีเงินนี่ไม่ไม่มีเงินเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วมันเพราะทุกอย่างมันต้องใช้เงินนี่
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมล่ะเอานัด
จะออกจากบ้านต้องใช้ตังค์แล้ว
นัดสาวไปทีอย่างเงี้ยไหนจะเปิดโรงแรมนะนัดกินนะมันต้องมีเงิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีเงินมันก็ทำตัวไม่ได้
ถ้าหน้าแห้งก็ไม่อยากจะไปอะเนาะ <chuckles>
ก็ถึงบอกว่าไงเงินตัวเดียวเท่านั้นเองอะที่สามารถจะทำให้ผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
ทำอะไรก็ได้
ข้อนี้อะคุณอาก็เลยแบบชอบที่แบบผู้ชายที่ว่าแบบชอบซุกตังเมียชอบเม้มตังอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็นี่ไงนี่ไง
เออเพราะหาเรื่องหาทางจะไปอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันมันก็เป็น มันเป็นนิสัยนะเราก็บอกตรงๆอย่างเงี้ยอาอย่างอาเป็นผู้ชายอาก็รู้ว่ามันเป็นยังไง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม
ผู้ชายทุกคนไม่มีหรอก ถ้าต่อให้รักเมียยังไง
ค่ะ
ถ้าเจอมีโอกาสมีช่องทาง
อย่าให้มีโอกาสอย่าเผลอ <chuckles>
มันก็ มันก็นั่นเหมือนกันเนี่ย
อืมค่ะ
ใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นสมัยช่วงนี้ก็คงแบบไม่ไม่ค่อยมีแบบออกนอกลู่นอกทางสักเท่าไหร่ไหมคะอา
มันไปไม่ได้
อืม
ถ้ามันไปได้มันไป
<chuckles> มันไม่มีที่ไปด้วยไม่มีที่จะไปเลย
<laughs> เราเนี่ย นี่เรา นี่เราคุยกันตรงๆมันไปไม่ได้ถ้ามันไปได้มันก็ไปแล้ว
เออ ค่ะ
เออไม่มากระอักกระอ่วนอยู่อย่างนี้หรอก
<chuckles>
นี่นี่นี่คือเรื่องจริงแต่ว่า
ค่ะ
ในทุกวันนี้ไอ้ปัญหาของค่าครองชีพปัญหาของการอะไรต่างๆแต่ว่ามันก็อย่างหนึ่ง
ค่ะ
คือ เดี๋ยวนี้ อุปกรณ์เสริมสำหรับในการดำรงชีวิตเนี่ยไหนจะบ้านรถยนต์นะไหนจะอะไรต่ออะไรต่างๆอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะต้องรู้จักที่จะเสริมเพิ่มเติมให้กับ ครอบครัวของตัวเอง
ครอบครัวใช่ให้มันดูมั่นคงขึ้น
แล้วก็โควิดมันก็ดีอย่างนึงมันก็ทำให้ทำให้ครอบครัวได้อบอุ่นเปอร์เซ็นต์เยอะ
ค่ะ
อบอุ่นขึ้นเยอะ
ค่ะ
เนี่ยมันมันใช่ใช่ใช่
รู้จักอยู่บ้านอยู่กับ รู้จักห่วงห่วงใยแบบห่วงคนที่อยู่ในบ้านด้วยนะ
ก็ ก็ไง ก็ว่าไอ้โควิดมันร้ายกาจแต่มันก็ทำให้
มันก็ยังมีข้อดีอยู
มีข้อดีอ่ยู่
แล้วก็หาข้อดีในข้อเสียใหญ่ๆของมันน่ะมันก็มีข้อดีอยู่แหละคิดในแง่ดีไว้ก่อนเนาะเราจะได้ไม่เครียดเนาะ
ใช่ใช่ แต่ไม่ต้องไม่ต้องฝ่าวิกฤตโอกาสของโควิดออกไปข้างนอกหรอก <laughs> อ้าว
เอาให้ไม่เสี่ยงก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปเนาะจะออกเมื่อไหร่ก็ออกได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะต้องให้คุณผู้ชมไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
พักสักครู่ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
สวัสดีครับ ผมกังฟูไทยเพย์บอย วันนี้อยากนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องกาแฟในการที่จะได้ช่วยในการเสริมสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชายโดยตรงเลย ยืนยันนะครับ เป็นกาแฟที่สุดยอดจริงๆของในขบวนการกาแฟทั่วๆไป เพราะมันมีส่วนผสมส่วนผสม สมุนไพรทั้งหมดในการที่จะช่วยในการฟื้นฟูเสริมสร้างสมรรถใครที่อ่อนแอไม่ค่อยมีพลังไม่ค่อยแข็งแกร่งไม่ค่อยมีความอึดความทนอะไรต่างๆแล้วกาแฟกังฟูตัวนี้ แค่ชงหนึ่งซองนะครับดื่มก่อนสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง นะครับจะทำให้ท่านเนี่ย มีการสร้างพลังตัวเองแล้วมี power ในการสูงในในในสมรรถภาพตอนนั้นเลยนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับกาแฟกังฟู สามกล่องแถมหนึ่งกล่องในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท สามกล่องแถมหนึ่งกล่องนะครับตกแล้วกล่องนึงตกสี่ร้อยกว่าบาทหนึ่งกล่องมีสิบซองเท่านี้ครับถ้าสนใจนะครับถ้าสนใจหรือว่าใส่ใจกับ สุขภาพของตัวเรานะครับที่มันตกต่ำมันด้อยลงไปแล้วต้องเสริมนะครับ โทรที่เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด เบอร์นี้นะครับโทรได้ตลอดเวลาครับแล้วกังฟูจะเป็นคนรับเองแล้วก็มีอะไรที่จะสนใจสอบถามหรือว่าข้องใจอะไรถามกับกังฟูได้โดยตรงเลยอย่าลืมนะครับกาแฟกังฟู
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจวิยาค่ะ
เป็นช่วงที่สองของรายการนะครับ
ดำเนินรายการเป็นช่วงที่สองแล้ว ค่ะ
ช่วงแรกก็สี่ทุ่ม
ค่ะ
นะครับอันนี้ช่วงที่สองแล้วนะครับ
ค่ะเน้นย้ำว่าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลาสี่ทุ่มโดยประมาณเดี๋ยวคุณผู้ชมบางท่านไปดูเสาร์อาทิตย์อ้าวทำไมไม่อยู่ทำไมไม่มาหาไม่เจอเมื่อก่อนมีแต่ตอนนี้พักสองวันให้คุณอาพักผ่อนนะให้คุณอาใช้ตังค์ เฮ้อเฮ้อเลย
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้บอกตรงๆเลย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ต้องคิดเหมือนกับผม
ค่ะ
ว่า ไอ้รายได้ที่จะเข้ามาเนี่ยมันไม่เหมือนก่อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ต้องยอมรับ
ค่ะ
แม้ว่าจะหน้าที่การงานหรือจะการค้าหรือการขายหรืออะไรต่างๆเพราะทุกคนเนี่ยเขาเซฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องเก็บเงิน เพื่อจะใช้เพื่อจะใช้ในสิ่งที่จำเป็น
เบี้ยน้อยหอยน้อย ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มันแล้ว
มันจะอยู่ในสถานการณ์นี้ไปอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้
แล้วไอ้การหาเงินง่ายๆเนี่ยตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่มีมันมันไม่ง่ายเหมือนอย่างที่คิดแล้ว
ใช่
ทุกคนเนี่ย เซฟตัวเองทั้งนั้น
ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยเคยใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่กล้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรเพราะรายได้มันเข้ามาเนี่ยมันมันมันลดน้อยลง
รายได้อะไรเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนี้ก็เอาหมดแล้วห้าบาทสิบบาทเนาะเมื่อก่อนเท่านี้โอ้ไม่เอาหรอกเสียเวลาอะไรอย่างนี้
ใช่ อืมนี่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 ก็คือนี่เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ย
อืม
พอเวลาจะกินจะใช้อะไร
ค่ะ
เริ่มที่จะต้องไต่ตองแต่ผมก็ว่าดีนะ
ค่ะ
ผมก็ว่าดีนะ
ก็มีสติในการใช้เงินนะ
มันมันเหมือนกับมันอยู่ในเข้าข่ายของความพอเพียงและความเพียงพอ
ค่ะ
ใช่ไหมอย่างตอนเนี้ย
อืม
จะออกไปเที่ยวก็ไปไม่ได้แล้ว
ค่ะ
มันก็เซฟเงินเก็บเอาไว้
ค่ะ
ทีนี้เก็บไว้มันก็ ก็อีกแหละ ก็
มีตังค์ไม่ได้มันจะหาเรื่องออก <laughs> ตังค์ไปถึงตังค์มันจะหาเรื่องออกจากกระเป๋าอะ
แล้วเขาจะแต่ว่าถ้าบอกตรงเลยถ้าใครที่อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนหรืออะไรต่างๆหาหาอะไรที่ทำเป็นกิจกรรมพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าการเสริม
ถ้ามันทำแล้วได้ตังค์ด้วยยิ่งดี
ออกกำลังกายหรือว่าออก
ค่ะ
ออกความรู้สึกนึกคิดอะไรต่างๆที่มันดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แทนที่จะอยู่นิ่งๆเฉยๆกินๆนอนๆอยู่อย่างนั้น
เดี๋ยวมันฟุ้งซ่านเนาะจริง
นะมันก็นั่นแล้วตอนนี้งานก็ไม่ใช่ว่าง่ายแล้วนะ
ค่ะ เนาะปรับลดพนักงานก็เยอะอะไรก็เยอะรายละเอียดก็เยอะคุณอาพูดถึงเรื่องการการเอ่อใช้เงินนี่ดีกว่าคุณอาถ้าเป็นแบบคู่สามีภรรยาที่แบบเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาเริ่มที่จะคิดที่จะใช้กระเป๋าตังค์ใบเดียวกันเนี่ยคุณอา
งานก็ไม่ใช่ง่าย อืม
ผู้ชายทำงานสมมติผู้ชายทำงานอะทำแน่ๆอยู่แล้วแต่ผู้หญิงทำหรือไม่ทำไม่รู้คุณผู้ชายควรที่จะเอาเงินให้คุณผู้หญิงยังไงคะคุณอา เพื่อเป็นการแบบจัดการอะไรในบ้านแล้วตัวเองจะเหลือใช้เท่าไหร่จะให้ยังไงอะ
มัน มัน มันทุกอย่างมันทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้วล่ะ คือสมมติว่ามีเงินเดือนหมื่นห้ามันก็รู้แล้วว่าไอ้นี่ต้องจ่ายไอ้นี่ไอ้นี่ต้องจ่ายไอ้นี่ไอ้นี่
อืม อ่า จ่ายค่านี้ค่านี้ค่านี้ไอ้ตัวที่จะจ่ายก็ให้เธอไปอย่างเงี้ยนะ
เออไอ้ที่เหลือนี่เผื่อเอาไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดแค่นั้นเอง
อืม
ต่อให้ห้าหมื่นมันก็เหมือนเหมือน เหมือนกับหมื่นห้านั่นแหละมันต้องใช้อย่างนั้นใช้อย่างนี้ใช้อย่างนี้ใช้
อืม ก็คือแค่ให้คุณผู้หญิงเป็นคนคอยจัดการ
คือมันเติบขึ้นเติบลงนิดหน่อยเท่านั้นเอง
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้ ไอ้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 เรื่องเมมอ่ะจะหมื่นห้ามันก็เมมห้าหมื่นมันก็เมม
<laughs> เออเดี๋ยวได้โบนัสได้อะไรพิเศษมาก็ไม่มีไม่มี
ถ้า ถ้า ถ้ามันจะเมม เดี๋ยวนี้โบนัสหาหาง่ายที่ไหน
งานพิเศษ โอ้ใช
โบนัสหาง่ายที่ไหนใช่ไหม
่ อืม
แต่ว่ามันก็ดีอย่างนะ เพราะว่ามันทำให้การใช้จ่ายของตัวเอง ลดน้อยลง
ค่ะ
มันก็เซฟไปโดยปริยาย ก็
มันก็มองได้สองแง่นะคุณอาถ้าสมมติคนเราจะแบบเออติดนิสัยจากตอนนี้เลยว่าแบบอ่ะเดี๋ยวพอมีตังค์ก็ไม่ใช้แล้วเหมือนตอนนี้กับใช้หนักกว่าเดิมเพราะว่า แบบ ใช้ซะแบบให้คุ้มมาตอนช่วงที่แบบโควิดมาแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบนั้นด้วยไงก็ไม่เก็บเหมือนเดิม
พูดถึงจริงๆตอนนี้ทำอะไรทุกอย่างเนี่ยทำเพื่อรักษาตัวเองป้องกันตัวเองทั้งนั้นนะ
ทำให้ตัวเองให้ปลอดภัยที่สุดดีที่สุด
เออ จะกินจะนอนจะทำอะไรจะเที่ยวอะไรหมดไปกับค่าแม็กค่า
ค่ะ อ่า
ค่าน้ำยาค่าพ่นค่าตรวจค่าอะไร
ค่ะ ไม่เสียดายนะ <laughs> ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม เราก็เราก็หมดไปโดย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 ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าไม่มีพวกนี้เรายังไปกินใช้อย่างอื่นได้มากกว่านี้ก็ได้
ค่ะ
ซื้อเคยซื้อหมูปิ้งสักห้าไม้ก็เหลือสี่ไม้เหลือสามไม้ลดน้อยลงไป
ค่ะ ก็เหมือน เหมือนที่เพื่อนบอกอะไรนะเนี่ยถ้าแกไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่นะโอ๊ยป่านนี้ซื้อรถได้เป็นคันแล้วแล้วบอกอ้าว
อาจจะไปคิดอย่างนั้นได้ไง
แล้วแกแล้วแกกินเหล้าสูบบุหรี่ไหมไม่แล้วไหนรถแกอะ ก็ไม่มี
มัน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 ไอ้ตรงนี้มันมันขึ้นอยู่ที่ ความ รู้สึกนึกคิดของตัวเองเป็นหลัก
ค่ะ
ใช่ไหม เหมือนกันนะ การใช้ชีวิตเนี่ยถ้าปัจจุบันนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นโอกาสดีนะครับ
ค่ะ
ที่ทำให้ชีวิตคู่ ได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น
พัฒนาความสัมพันธ์กระชับความสัมพันธ์ยังไงให้ให้เหนียวแน่นกลมเกลียวมากขึ้นใช่
เออน่ะมากขึ้น ใช่ไหม ดูแลลูกดูแลเต้า
ค่ะ
ดูแลครอบครัว
ค่ะ
ได้มากขึ้น
รู้จักใส่ใจรู้จักเป็นห่วงอืมไปไหนมาอะไรยังไง
เออ ใช่ไหม ก่อนนี้ก่อนไม่มีโควิดนี่ลูกแทบไม่ได้เจอกันเลย
ค่ะ
เช้าลูกก็ไปโรงเรียนแล้ว
ค่ะ
พ่อก็กว่าจะออกก็อาจจะสายหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
พอลูกกลับมาลูกนอน พ่อก็ค่อยกลับมาลูกก็หลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เจอแต่ตอนนี้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาเพราะฉะนั้น
กลับมาก็อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นโอกาสดีแล้วก็ขอบคุณโควิดเนี่ย
อืม
มันทำให้ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวเนี่ย เป็นอยู่อย่าง เป็นอยู่อย่าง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 เรียกว่ามีความสุขอ่ะ
ค่ะถ้าคนมองในแง่ดีมันก็ดีคุณอาถ้าคนมองแบบ
ไอ้
ถ้าแบบคนไม่คิดแบบทางดีๆก็แบบส่วนมากก็จะโอ๊ยหงุดหงิดใส่อารมณ์นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
คือบางคนเนี่ย ไม่ได้คิดถึงข้อดีตรงนี้
เขาไม่ดูข้อดี
แต่คิดว่ากูจะออกไปยังไง
มันทำให้เขาเกิดปัญหาอะไรยังไง
กูจะไปยังไง
ค่ะ
จะหาช่องทางยังไงเนี่ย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 มัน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 จะเป็น
อื ม ค่ะ
มัน สุดวิสัยแล้วครับ
ค่ะ
สำหรับไอ้ความเป็นมนุษย์แต่ว่า
แล้วแต่ว่าแบบคนเราจะคิดได้เนาะไหมเนาะ
อย่างไร เราก็เอาตัวรอดเราก็ดิ้นไปสู้ไปอะไรไปทุกอย่างมันก็ย่อมที่จะ เป็นเป็นเป็นไปตาม ตามจังหวะ
ค่ะ
ของชีวิต
ค่ะ
มันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่
แต่เชื่อว่าสองปีที่ผ่านมาคือคุณผู้ชมน่าจะเขาเรียกว่าถอดบทเรียนจากจากที่ผ่านๆมาได้เนาะว่าทำแบบไหนมันผิดพลาดทำแบบไหนมันดีไม่ดีอะไรยังไงแล้วเราก็มาปรับใช้กับปีใหม่ให้มันดีมีแต่ดีๆไปเรื่อยๆอะเนาะ
ยาก
เอ้าทำไมอะก็
ยาก
ที่เขาบอกว่าทิ้งอะไรไม่ดีเอาทิ้งไว้กับปีเก่าไงคุณอาไม่ต้องเอามาด้วย
แล้วก็สร้างใหม่ไง <laughs> สร้างใหม่แล้วก็ปีหน้าค่อยทิ้งอีกทีนึง
สร้างใหม่แบบที่ไม่รู้นะแบบที่ยังไม่เคยสร้างมาก่อนแต่ถ้าเคยสร้างมาแล้วก็ไม่ต้องทำเพิ่มไงคุณอา
คนเรามันมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่ง
ดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ <laughs> ดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้
มัน เออมันมันมันรู้หมดเนี่ย ใช่ไหม เวลาเวลาไปวัดไปเจอพระไปสวดมนต์รู้จักกราบรู้จักไหว้รู้จักอะไรโอ้ดีถ้าถ้าทำตัวอย่างนั้นน่ะดีแต่พอออกมานอกวัดออกมาไม่เจอพระแล้วมันก็ไปอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ตอนกลางวันไปวัดตอนคืนกินเหล้า
นั่นแหละมัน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  แต่ผม มีความรู้สึกนะ
ค่ะ
ตัวผมเองโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ผมไม่กินเหล้า
ค่ะ
แล้วก็ไม่สูบบุหรี่
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดเลยจนถึงป่านนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันมองแล้วเนี่ยคือในความรู้สึกนึกคิดนะ
ค่ะ
มันไม่มีประโยชน์เลย
ค่ะ
แล้วก็เขาก็อธิบายอยู่แล้วว่าเหล้าเนี่ยกินแล้วมันเป็นยังไงทำให้ตับแข็งทำให้อะไรต่างๆนะสติสัมปชัญญะอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
แม้แต่บุหรี่ก็ทำไปไปเผาปอดไปอะไร
ค่ะ
เราคิดว่าเอ๊ะมันไม่ดีแล้วก็ทำไมกินกันทำไมเผากัน
<laughs> ต้องลองหนูลองทีนึงแล้วหนูไม่เอาเลยหนูกลัวเลิกเลย
แล้วยิ่งเหมือนกับยาบ้าอย่างเงี้ยกินแล้วมีแต่ตายก็ตายก็ยังกินกันอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
จะจะทำไมอ่ะแล้ว
อืม
พวกเกี่ยวกับเรื่องยาบ้าอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
คนคนรวยคนดีๆเขาไม่กินกันนะ
ค่ะ
มันจะไปกินกันระดับล่างๆ
พวกใช้แรงงาน ค่ะ
กันกัน
พวกใช้แรงงาน
ระดับล่างๆเนี่ยแปลกไหม
ค่ะ ชนชั้นแรงงานค่ะ
เออ แต่ว่าไอ้เหล้าเนี่ย มันจะขวดละเป็นแสนหรือหรือขวดละเป็นไม่กี่สิบเมาเท่ากัน
ค่ะ เวลาเมาก็เป็นเหมือนกัน
เมาเท่ากัน ปัญหาเท่ากัน
<laughs>
ใช่นี่นี่คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่ไม่ดีเนี่ยจริงๆทุกคนรู้นะ
ค่ะ
อะไรที่ไม่ดีเนี่ยถามตัวเองเถอะว่าจะทำไปทำไม
อืม
จะกินไปทำไม
ค่ะ
อะไรที่มันดีเนี่ย
หาอะไรดีๆบำรุงตัวเองดีกว่า
เออทำไมไม่ทำ
ค่ะ
นี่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 คือเรื่องจริงนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ล่ะก็ฝากเอาไว้เป็นแง่คิดนะเพราะรายการนี้ผมก็พูดเรื่อยเปื่อยไปแล้ว
แต่คนเราอะรู้จักบำรุงได้ไงคุณอาแบบเออสมองไม่ดีความจำไม่ดีก็บำรุงสมองตับไม่ดีก็บำรุงตับไตไม่ดีก็บำรุงไต
แต่ทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้นะ
ค่ะ
คนเรานะอยากมีชีวิตที่ยืนยาว
ค่ะ
อยากมีอายุที่ยืนยาวแต่แต่
ค่ะ ลืมบำรุง
พฤติกรรมพฤติกรรมที่ที่กระทำอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
ไม่ได้ส่งเสริมให้ตัวเองอายุยืนยาวบางทีไปเสี่ยงภัยไปเสี่ยงโน่นเสี่ยงนี่เสี่ยงทุกอย่าง
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองเนี่ยไม่รู้จักแล้วก็ไม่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 ที่จะบังใช่
ค่ะ ไม่หาใส่ตัวเองอืม
แต่ถ้าในส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อมาถึงตรงนี้
ค่ะ
ผมอยากแนะนำนะครับ คุณสุภาพบุรุษนะครับ
สมุนไพรบำรุงสมรรถภาพ
เรื่องสมรรถภาพเรื่องสุขภาพสุขเพศอายุ
ค่ะ
ดับเบิลแม็กพลัสตัวนี้
ค่ะ
ท่านใดที่ สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยสมบูรณ์
ค่ะ หย่อนยานสึกหรอ
อะไรต่างๆอะไร
ค่ะ
ดับเบิลแม็กพัทตัวนี้จะทำให้ท่านกลับมาเป็นชายชาตรีอย่างชนิดที่เรียกว่า
ค่ะ ค่อยๆฟื้นฟูใช่ไหมบำรุงใช่ไหม
เหลือเชื่อ ความสุขจริงๆมันอยู่ที่ตรงไหน
คะ
มันก็อยู่ที่ตรงที่สมรรถภาพทางเพศของผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
ต้องแข็งแกร่งแข็งแรง
ค่ะ
มันถึงจะมีความสุขที่แท้จริง
สมรรถภาพทางเพศดีชีวิตก็มีความสุข
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นดับเบิลแม็กพัทตัวนี้
ค่ะ
ท่านใดที่หมดสมรรถภาพ
ค่ะ
หรือว่าอ่อนแอ
กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่
เผชิญปัญหาอะไรต่างๆน้องชายไม่ค่อยมีพลังไม่ค่อยมีอะไร
ค่ะ ค่ะ
ดับเบิลแม็กพัทตัวนี้ผมยืนยันว่าหนึ่งสัปดาห์ท่านจะรู้สึกตัวเลยว่าท่านฟื้นคืนกลับมาเป็นชายชาตรีอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ดับเบิลแม็กพัทนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ โปรโมชั่นนะคะ หนึ่งกระปุกแบบนี้นะคะ กระปุกใหญ่มี หกสิบ แคปซูล ทานได้ สอง เดือนนะคะ แถมมากับเป็นตัวพกพานะคะ แบบนี้ใน หนึ่ง แพ็คเนี่ยมี สี่ แคปซูล ให้ไป สอง แคปซูล ให้ สอง สองแพ็คเลยนะคะ เป็น แปด แคปซูลนะคะ เอาไว้ออกนอกสถานที่นะคะ แล้วก็ยังจะมีเป็นตัวน้ำหอมฟีโรโมนนะ ให้ไป หนึ่ง หลอดค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เป็นสำหรับคุณสุภาพสตรีเลยนะคะ ตัวนี้เป็น ดับเบิลแม็กซ์ สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีให้ไปอีก สาม หลอดนะคะ
แล้วในช่วงนี้นะครับดับเบิลแม็กพัท
มีเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าด้วย
กำลังเฉลิมฉลองครบรอบสิบเอ็ดปี
ฉลองครบรอบสิบเอ็ดปี ค่ะ
ชุดนี้ยังแถมเครื่องโกนหนวดให้อีกหนึ่งเครื่อง
เครื่องโกนหนวด ค่ะ จุกๆไปเลย
เป็นเป็นเครื่องโกนหนวดที่สุดยอดมากแล้วครับนะครับ
ค่ะเสียบชาร์จไฟบ้านด้วยสะดวกค่ะ
ใช่ เซตนี้ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองแต่หัวใจจริงๆหัวใจจริงๆมันอยู่ที่ดับเบิลแม็กพัทแคปซูลเท่านั้นเองครับ
สองพันสองร้อยบาท อุ๊ย ได้กระปุก หกสิบแคปซูลก็คุ้มแล้ว ค่ะ หรือว่าบางคนบอก เอ้ย ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ขอแบบลองเล็กๆก่อนได้ไหมอะ อะไรอย่างนี้ ตังค์ไม่พอ กระปุกเล็กก็มี
ครับ สามสิบแคปซูลนี่ก็หนึ่งพันสองร้อย
ค่ะมีของแถมเหมือนกัน
บาทก็มีของแถมแต่ว่าก็
ค่ะ เดี๋ยวถามคุณอาหลังไมค์เนาะ
พอสมควร
โปรโมชั่น
นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด เบอร์นี้นะครับเบอร์ของกังฟูโดยตรงเลย
ค่ะ สอบถามได้ทุกๆผลิตภัณฑ์เลย
โทรสอบถามปรึกษาได้นะครับยังไม่ยังยังยังไม่มั่นใจปรึกษาได้ว่าเอ้ยสมรรถภาพของตัวเองเป็นอย่างนี้ความอ่อนแอเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมสามารถแนะนำท่านได้นะครับ
ค่ะ แล้วก็ผู้สูงอายุที่ใช้ยาโรงพยาบาลอยู่ก็สามารถใช้สมุนไพรตัวนี้ได้นะคะ
ใช้ได้
เพราะไม่รบกวนการทำงานของของยา
ดับเบิลแม็กพัทตัวนี้มันเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ตัวยานะครับเป็นอาหารเสริมผ่านอย.
ค่ะ ได้รับการรับรองจากอย.
ผ่านกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วครับ
มีฮาลาลด้วย
ครับ
เนาะ คุณผู้ชมสามารถใช้ได้ แล้วก็สามารถร่วมส่งคำถามเข้ามาในรายการก็ได้นะคะ อยากรู้อยากทราบเรื่องไหนนะคะ จะถามคุณอาก็ได้ เบอร์โทรทิ้งเอาไว้ให้แล้วเนาะ หรือว่าเป็นช่องทางออนไลน์ก็ได้เนาะ และช่วงสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ สำหรับทุกๆการติดตามด้วยที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
ยังไงก็โควิดก็ยังอยู่กับเรานะครับ
ค่ะ
เราก็จะต้องดูแลรักษาตัวเอง
ค่ะ
และครอบครัวให้รอดแล้วก็ปลอดภัย
ค่ะ
เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องจริงที่เราจะต้องผจญกับมันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเรื่องล้อเล่นเพราะฉะนั้น
ต้องปรับตัวอยู่กับมันให้ได้ มันอยู่กับเราอีกยาวยาว
คืนนี้ ดูแลรักษาสุขภาพ
ค่ะ
ร่างกายของตัวเองให้ดีๆ
ยังตั้งตั้งการตั้งการอยู่
นอนหลับแล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะบิยานะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำกาแฟที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่สูงอายุแล้วนะคะ มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพนะคะ แล้วก็เรื่องต่อมลูกหมากเนาะตัวนี้นะคะจะเป็นกาแฟบำรุงสุขภาพนะคะ เป็นกาแฟสมุนไพรนะคะผลิตภัณฑ์จากคุณอากังฟูของเรานี่เองนะคะ ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นกาแฟสมุนไพรบำรุงสุขภาพ แล้วก็ช่วยเรื่องต่อมลูกหมาก แล้วก็ช่วยเรื่องปัญหาสมรรถภาพนะคะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยพอสูงอายุขึ้นมาแล้วต้องมีปัญหาพวกนี้แน่นอนนะคะแน่นอนแหละว่า พอตอนที่ช่วงเป็นวัยรุ่นก็ พลังเยอะแรงเยอะเออของมีเยอะเนาะปล่อยไปใช้ไปหมด แล้วก็ไม่ได้เพิ่มเติมไม่ได้เขาเรียกว่า ซ่อมแซมเนาะก็จะสึกหรอไปตามกาลเวลานะคะ ถ้านั้นใครที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่นะคะ ก็นี่เลยตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์นะคะ ใช้เขาเรียกว่าแบรนด์ของคุณอากังฟูตัวนี้เลยการันตีนะคะ ด้านในก็จะประกอบไปด้วยเป็นกาแฟนะคะ เป็นซองแบบนี้ เป็นซองแบบนี้ สิบ ซองนะคะหนึ่งกล่องราคา หกร้อย บาทนะคะหนึ่งกล่อง หกร้อย บาท แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้ก็จะเป็น สาม กล่องแถม หนึ่ง กล่องนะคะ เบอร์โทรก็ติดต่อโดยตรงกับคุณอาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด นะคะ คุณอากังฟูไทยเพย์บอยก็ใครที่ อยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ก็โทรสอบถามได้โดยตรงหรือว่า add ไลน์ไปก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณอา standby รอรับอยู่ออเดอร์ คือจะบอกว่าช่วงโควิดเนี่ย ปัญหาปากท้องก็สำคัญ แต่ว่าปัญหาเรื่องสมรรถภาพก็ลืมไม่ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชายทุกๆคนนะคะ ให้มีสมรรถภาพที่แข็งแรงนะคะ เพื่อคู่ของคุณนะคะ นี่เลย กาแฟกังฟู